สวัสดีครับพี่น้องชาว ยูทูบ อ่าวันนี้ก็ มาอยู่กับโคมัตุนะครับ พี ซี สองหนึ่งศูนย์นะครับ อ่านเกียร์ริง อ่านเกียร์ริงนะครับ เดี๋ยวไปดูแก่ๆเลยครับ โอ้หมดแดงหมดแดง หมดแดงพี่น้อง อ่านเกียร์ริงนะครับ ขยายเลยต่างนะครับ นี่เปิดกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวตักเรียกว่าจะเปิดใส่รถออกล้อ ปึ๊บ ขีดแปดนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าหยดเต้งก็ไปหน่อยนะครับพี่น้อง ชมกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ได้ วันนี้ผมก็เปลี่ยนกะกาเวนนะครับก็ได้มาใต้ใต้ใต้ดำนะครับ ดูครับ โคมาตุ สอง หนึ่งศูนย์นะครับ เกียร์ริงนะครับเกียร์ริงไล่ต่างเพื่อขยายไล่ต่างนะครับ กดแก่ๆเลยครับ ดูไกลๆเลยครับ แล้วนะครับตักขึ้นน้ำครับ วัดจะปืนนะครับ ในคนกุมารก่อนครับเป็นผู้หญิงนะครับ ด้วยนะครับ จอดแรกไหมครับ ดูดีดูดีนะ
ฉันก็ยังตากอยู่
เนาะโรนนัดโรนนัด
ที่ร้อนตัวเมื่อที่เป็นลมอะไรนี่
เราก็นักเป็นหน้าที่นี่
ได้อยู่ มันก็ได้หนุ่มเอากันมาใต้คนนั่นแหละแล้ว
ใครอ่ะผมแม่ผมแม่
มันได้อยู่โรงแรม
กราบผมแม่
มาไปดับลึก
ผมตับจอง YouTube รถไม่กู้
โอ้
ครับผม
โอ้คุณแม่เข้าไปได้วะในยูทูบ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อย ที่แกเข้าไปเลย
ครับผม ตามจอง YouTube รถไม่กู้กระบี่อ่ะ
เป็นไหนได้มั้ง
ฮะ
ไหนได้มั้ง
ตามมาเนี้ยรถพุทธรอได้เนี้ยครับ
ได้ไหนตามไหม
ไม่ก่อนต้องกดติดตามมาลูก ต้องกดเล่มาลูก
กดอีนี่
กลับกลับพวกคนเดี๋ยวนี้ มาดูกันต่อนะครับ ร้อนมากเลย ร้อนมากเลยครับพี่น้อง ใต้ก้อยกับใต้ก้อย เนี่ยตะวันลำบากนี่ใต้ก้อย ต้องปั้นถึงใต้ก้อยก่อนนะครับ ใต้เคเบิลหน่อยนี่ใต้ตันยาง ใต้เตี๋ยวก็ไม่จ่ายแล้วนะครับพี่น้อง ประมาณลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าจ่ายเลยไหมหรือว่าไม่จ่ายแล้ว ปล่อยเดินเลยไหม โรนโรนโรน หน้าเตะเรามิดพี่น้อง อยู่กลางแดนเลยนะครับ เดี๋ยวต้องตัดไร่ก้อยก่อนครับ เส้นเหล็กนะครับใต้เคเบิลเป็นไม่ง่ายต่อยออกไว้ไว้ ต่อยออกไว้ ออกมาเลยครับ เตะออกเลยครับพี่น้อง มาจมกันต่อเลยครับ ตากว่าจะเปิดขึ้นน้ำนะครับ เส้นนี้เส้นตรงเตียวลงไปนะไปเงานางนะครับรถมากนะครับเส้นนี้ ประมาณลำบากอินนะครับ เส้นนี้เส้นลักเลยนะครับ เวียนไปหลูเอานางนะครับ รถก็วิ่งมากนะครับ ตักใส่ดำนะครับ กลางนู้นเสร็จแล้วนะครับนี่ย้ายมาอีกกลางนึงเลย ตาหย่อนแรงก็ขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง ยังไม่หมดตีครับได้ก่อน อืมยังติดอยู่เลยครับพี่น้อง อ่าโอเคแล้วครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ